Married couple things. Shared bank account and finance. บุตรที่สวนให่ทั้งมดจะอนให้วเองได้าะว่ามชีหููก็ลบเพราะ่าบัญชีของคือของมราะตอนนี้ไปท่ลนูก็บริบริหารนูก็บริหารการเงินให้ด้วยครับเจ้เของหอแติา d เงินขวเป็นเจ้าง